สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศ2 โมงกว่าๆนะครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชพาพี่น้องมาเบิ่งงัวสาวท้องแรกครับ อ้วนๆหนาๆครับพี่น้องครับตันจูรูเลยครับพี่น้อง เป็นงัวทองนะครับทองที่เขา4 เดือน กับเจ้าฮิวโก้นะครับนี่พี่น้อง นะครับประกันทองครับหนังหนาอ้วนๆนะครับแม่นี่นะครับเปิดราคาไว้นะครับ20,000กับอีก500นะครับ20,000กับอีก500ครับส่งฟรีกับ100 โลนะครับพี่น้อง นี่ครับ หนาตึบอยู่กับน้องต้นกล้าเพิ่นจูงมาให้พอเพิ่นทายให้ พี่น้องเบิ่งหนาไหลใหญ่ หนังหนานิสัยเชื่องครับ ขาถกขาถอนประกันให้15 มื้อครับถ่ายสูง132บวกลบครับ เพิ่นบ่ค่อยสูงแต่ว่าเพิ่นได้หนาได้เลิก นะครับพูนพี่น้องหน้าตาสวยหนังหนาหนาไหลใหญ่ครับ20,000กับอีก500ครับราคาต่อรองได้ครับส่งฟรี100 กิโลนะครับประกันท้องครับตรวจท้องให้แล้วนะครับพี่น้องตรวจท้องให้แล้วนะครับท้องชัดเจนแห้งท้องกับเจ้าฮิวโก้นะครับ วันที่ผสมครับวันที่26ตุลา67กำหนดคลอด4สิงหา68นะครับ ได้4 9 4 เดือนครับ3 เดือนกับ20 วันนุ่มไข่เลยครับพี่น้องนุ่มบวมแล้ว นะครับอ้วน อ้วนแห้งนะครับงอดุกหมู จมูกดำโมฉีกครับคลิปหูดำนะครับเกาให้น้องลูก นี่ครับอย่าไปกินยากระมูเลยล่ะ เล็บดีก็เท่าดีครับ หนังหนาแห้ง ล่ำยาวนะครับสูง132นะครับ เป็นงัวอ้วนๆเด้อพี่น้องงัวเลี้ยงง่าย นะครับให้เด็กหน่อยเด็กๆเลี้ยงได้นะครับเครื่องดำ พ่วงหางดำนะครับ นี่ นี่ครับ นี่เครื่องมาพี่น้องเบิ่งดำปึ๊ดเลย ดำ <laughs> ดำสนิทอ้วนอ่ะนุ่มไข่แล้วพี่น้องเห็นว่าหัวสาวปัญญาบนทองนุ่มสีบวมครับนุ่มสีเต่าบ่มีติงครับ โคนหางกลมใหญ่ ตันจุรูอ่ะจับน้องขึ้นเอาจะกินหญ้าเด้อนี่ หิวหญ้า อ่ะนะครับ เบิ่งฟังนี่ อ่ะเบิ่งฟังสายเพิ่นเออเก่งโดกเก่งอ่ะเบียงมา เบียงมาบ่มีแต้มครับพี่น้อง บ่มีแต้มมีหยังหรอกครับ นี่เบิ่งฟังนี่ นะครับ พิกัดครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวะอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเอาเบียงลูกเบียงไป อ่ะผมจะให้เบียงเบิ่งอีกฝั่งหนึงอ่ะโอเคอ่ะปล่อยเพิ่นยืนนะลูก นะครับเบิ่งฝั่งซ้ายเพิ่น ชึบผมเขาด้านหลังเพิ่น นะครับมาใหม่ๆสดๆนะครับ20,000น้องมากวนน้องมาหา 20,000กับอีก500ปล่อยน้องลูกปล่อยน้อง นะครับนี่ ครับ เอาสาวทองแรก ประกันทองครับหน้าตาพี่น้องโหนกๆเลย นะครับหน้าตาโหนกง่วนหนังหนาดีแห้งนะครับตัวนี้ก็บ่แม่นสวงสุดเด้อพี่น้องบ่แม่นสวงสุดนะครับนี่บ่แม่นจมนะครับนี่เห็นบ่บ่แม่นนะครับ มันต่ำกว่ากันนิดเดียวนะครับบ่แม่นสวงสุดประกันให้สวงสุดให้ นี่ครับ 20,000 กับอีก 500 นะครับ อ่ะ นี่ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับพี่น้อง ท้องกับเจ้าฮิวโก้นะครับ หลอดผมว่ามันเหี่ยแล้วล่ะ แนมหน้าสิบ่เห็น เดี๋ยวสิหาให้ ขามันตกอยู่นำรถเด้อพี่น้อง <laughs> ว่ามันเห็นอยู่ เอาใส่กระเป๋ามา เอ้า หลอดหายไปไส เอา ท้องจะเข้า 4 เดือนนะครับ ราคาเบาๆ 20,000 กับอีก 500 ครับ มาเอาเองจังได๋ก็ได้หลักหมื่นนะครับพี่น้อง โทรมาพูดคุยกันครับ เบอร์โทรกับ 083-693-5019 ครับ น่าเลี้ยงนะครับ ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงครับพี่น้อง งัวสาวท้องแรกครับ อนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีก อ้วนขึ้นอีก หนาขึ้นอีกนะครับ นี่คือมันท้อง 3 เดือน สิเข้า 4 เดือนนะครับ อีก 10 มื้อครบ 4 เดือน โอ้ย เพิ่นเชิดนะครับ เบิ่งพี่น้อง เล็บดีข้อเท้าดีครับ ค่าโทรค่าถอนประกันให้ 15 มื้อนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ เฟซบุ๊กกะพี่จ่าปทุมราชนะครับ เพจกับพี่จ่าปทุมราชแฟนเพจนะครับ ผู้ติดตาม 60,000 กว่า อันนั้นก็เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ ตัวนั้นจะเบิ่งกันนะครับ ให้มันกินหญ้าจักหน่อยก่อนนะครับ ได้ละ ไอ้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย หลาหน่อย สูง 132 ไม่ว่า งัวหนาๆ เนื้อหลายๆ เลยครับพี่น้องแบบนี้ นี่ฝั่งนี้ครับ ลำยาวดี พวน เอา นี่ฝั่งนี้นะครับ บ่มีแต้มมีด่างนะครับพี่น้องครับ งัวหนังหนาๆ งัวท้อง <laughs> เพิ่นเบิด เพิ่นเบิด อันนี้คือบ่เคยจับกันจักเทื่อเด้ <laughs> เป็นงัวสาวปะ แกะเชือกลูก ย่างโชว์จักหน่อย แกะได้บ่ แกะได้บ่ แกะได้บ่น้อ คนเลี้ยงงัว เอาเบิ่ง แกะได้บ่ โอ้ย เบิดมือบัดนี้ เอา พอแกะมา